จริงๆเนี่ยมีคนเรียกผมช่างนะผมบอกผมไม่ใช่ช่าง ผมเป็นคนทำรถ แต่ผมบอกให้ช่างมาให้ผมได้แต่มันจะต่างกันถ้าเป็นช่างโดยตรงเนี่ยเขาจะไม่ได้รักรถ
อ่า
เขาจะทำเพราะเป็นอาชีพ
ซ่อม
ใช่ครับ
ซ่อมก็คือจบ
ใช่เขาจะทำเป็นอาชีพเราจะทำจากเขาที่เราชอบรถ
นะครับวันนี้ผมก็จะมาดู รถของผมอาจจะจอดอยู่แถวนี้ อ่า น่ะอยู่ข้างนู้นแล้วครับ เห็นไกลๆแล้วC36 สวัสดีครับ คุณเก่งอยู่ไหมวันนี้
อ๋ออยู่ครับ
ครับผม จะคุยกับคุณเก่ง ใช่ ที่เมื่อวานเอา C36 มา <laughs> มาเข้ามาเลย ได้เลย จะเป็นศูนย์เชฟเก่านะครับ โรงงานนี่ ใหญ่มาก จะมีรถต่างๆที่ยังทำอยู่ นะครับ 190E ครับผมได้เลยได้เลย กำลังย้ายมาใช่ไหมจากที่เก่า
พอดีวันนี้กำลังขน
<laughs> ครับผมวุ่นวายหน่อยสวัสดีครับคุณเก่ง
บ้านเนี่ยที่บ้านทำเกี่ยวกับรถ
ครับผม
ทำเกี่ยวกับรถมาตั้งแต่เด็กคือคุณพ่อทำรถ
ครับ
นะครับทำรถแล้วก็เลยเราก็ซึมซับมา
ครับ
พี่ชายเป็นนักแข่งก่อน
อืม
เราก็ติดตามไปดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบพอเรียนมหาลัยก็เริ่มแต่ง เริ่มเด็กสไตล์เด็กมหาลัยครับก็ซิ่งบนถนนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จพอจบมาก็กลับมาอยู่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพพักหนึ่ง เป็นเซลล์ขายน้ำมันเครื่องก่อน
อืม
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็เริ่มเราพอเริ่มมาอยู่บ้านทำงานก็เริ่มมีทุนนิดนึงก็เลยเริ่มแข่งก็ พังๆหลุดๆหักๆอะไรเงี้ย <laughs> ก่อนอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วก็ ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้ว ก็พอผมแต่งงานก็มาเริ่มธุรกิจนี้
อืมจริงๆจังๆเลยใช่ไหมครับ
ทำรถ ทำรถอย่างเดียว ก็เลยขายรถเชฟก็ขายผมขายเชฟมา17 ปี
รู้อย่างนี้ถ้ารู้จักคุณเก่งก่อนผมอาจจะได้ลดครึ่งราคานะ
ครับก็เลยแล้วไอ้ส่วนพวกรถเบนซ์เนี่ย จริงๆแล้วภรรยาผม เดิมอ่ะคือทำโชว์รูมเบนซ์ อยู่ที่สุพรรณ
อืม
แล้วตอนที่จีบกันเนี่ย เป็นแฟนกันก็รถเบนซ์เราก็ใช้รถเบนซ์แล้วก็มาซ่อมที่บ้านเขา
อืม
อย่างเงี้ย ซ่อมที่บ้านคือบ้านที่สุพรรณนะบ้านแฟนนะครับก็ไปซ่อมก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วพอมาเราก็เลยเหมือนแล้วเราก็คุณพ่อก็ทำคุณพ่อชอบรถเบนซ์ ทางบ้าน ของฝั่งแฟนก็ทำเบนซ์พอดีมันก็เหมือนก็ซึมซับมาไอ้รุ่นพวกนี้ผมก็เป็นคนขายนะ ตอนที่มัน ออกตลาดก็ไปส่งลูกค้าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผ่านเวลาไปแล้วเราพอดี เบนซ์เองเนี่ยมันเปลี่ยนจากธนบุรีนะครับมา
อ่าใช่ใช่
แทนเดมเลอร์
เดมเลอร์
ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับมันอึดอัดเรื่องการทำงานก็เลยเปลี่ยนก็เลยเลิกเสร็จปุ๊บก็เลยมาทำเชฟ ทั้งสองที่ครับแล้วก็ทำเชฟมาเรื่อยๆ เสร็จพอรถเบนซ์เก่าเนี่ยมันเกิดจากเราเห็นว่าอยากจะหารถมาเล่นอ่ะเหมือนจะกลับมาเล่นสักครั้งหนึ่ง ทำรถได้ดีเมื่อ5 ปีแล้วก็เลย ไปซื้อรถW124
อย่าง
CE มาก่อน
ครับ
ก็เลยมาเริ่มทำพอเริ่มทำมันก็เหมือนวิญญาณเข้า ก็เลย
ตอนนี้ 190A ราคาก็เริ่มขึ้น ใช่ครับ
ครับเริ่มขึ้นครับ
คันนี้ขอให้ขึ้นเถอะ
มันก็จะขึ้นตามกันนะครับแต่190E มันจะได้เรื่อง เสน่ห์ของเส้นสาย อันนี้มันจะดูมนกว่า
อืม
เพราะ90มันจะเป็นชอบแบบรถเหลี่ยม มันก็เลยเป็นตัวนู้น
อืม
แล้วผมถามว่าตัวเนี้ย อีกสักพักนึงผมว่าจะขึ้นนะเพราะว่ากระแสมันก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันเพราะว่าอย่าง BM E3 E36 มันก็ขึ้น
ขึ้น
ใช่
ครับ
มันก็คู่กัดกันอยู่แล้วไม่ได้ทำทั้งหมดมันก็จะเดี๋ยวเป็นแยกๆไป
แยกไป
ใช่ก็ดูว่ามีทำอะไรบ้างเดี๋ยวอัปเดตทางไลน์ก็ได้ครับนี่ทำอันนี้เปลี่ยนอันนี้อะไรก็
ครับผม แต่หลักๆเลยคือช่วงล่างต้องใหม่หมด
ช่วงล่างแม่งต้องทำ
ครับผม
มันวูบวาบมากเลย
รูบอบครับผม
ผมไปลองแค่ยูเทิร์นเดียวผมกลับเลย
อืมยางด้วยยางหมดสภาพหมดแล้ว ครับผม
พวกเนี้ยถ้าชอบอย่างยางพวกเนี้ยถ้าอย่างว่าชอบยี่ห้ออะไรส่งมาให้ผมประกอบก็ได้
อ๋อมียางก็เอามาให้ได้อ๋อโอเคครับได้
ได้ ไม่ผมว่าผมไม่ได้ขายยางอยู่แล้วก็แต่ว่าล้อเนี่ยคงต้องทำเพราะมันถลอก
ครับผม ครับผม ครับผม
อย่างถ้ารถถ้าจะมัน ง่ายๆอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งรถอ่ะ อันดับแรกที่คนจะนึกถึงคือนึกถึงล้อ
อ่าครับผม
เหมือนรองเท้าเรา
ครับผม
ใส่สูทเลยใส่ชุดแต่งใส่ชุดแต่งแต่ใส่รองเท้าแตะมันก็จบแต่ถ้าวันนั้นใส่รองเท้าดีใส่เสื้อยืดก็ดูดี
อืม
มันก็จะเป็นรถมันก็จะเหมือนกันคือถ้าล้อเนี่ยมันจะพารถไป อันดับแรกที่คนมองคือมอง
หรอ
ล้อสวยแม็กอะไรเงี้ยเพราะนั้นตัวถังเนี่ยสำคัญ
สำคัญสุด
ใช่ ก็มันมีเด็กก็อย่างเงี้ยครับมาปรึกษาเรื่องรถไปซื้อรถ ได้ option เต็มเลยแต่รถช่วงล่างผุ ก็บอกว่าโหไม่เลือกคันนี้โห option มันเยอะดีพี่แล้วบอกโอ้ไม่ใช่แล้ว
เลือก option แต่ไม่ได้ดูเลยอ่าครับ
ไม่เรียก body เขาบอกรถเก่าเนี่ยมันทรงดีก่อน body คุณสวยก่อนไม่ชนไม่ผุนะคุณจะเติมอะไรเข้าไปมันใส่ได้หมดเลยมันเอามาย้ายใส่ได้หมดแต่ถามว่าถ้า body คุณไม่สวยอ่ะ คุณเริ่มผิดอ่ะมันก็ติดกระดุมมันก็ผิดไปหมดมันก็ไม่ก็สวยมันก็ขัดเขินไปหมดเราก็บอกเขามาเขาแก้ไงบอกโอ้โหแก้ไม่ไหวหรอก
อ่า ครับ
เฟรมอ่ะผุตรงเฟรม แบบเอาเหล็กงัดไปโยกเนี่ยรถวิ่งไม่ตรง มันกำลัง
แล้วตรงนี้ของคุณเก่งหมดเลยไหมหรือว่า
รถลูกค้า
ลูกค้าใช่ไหม
สีดำ
จบจบจบแล้วคุณเก่งพาชม พาดูใช่ไหมครับ
เราได้ครับได้ครับยินดีครับ ช่วงล่างภายนอกภายในผมทำสีทำเองจัดทรงพวกนี้ทำหมด
ช่วงล่างของคุณเก่งใช้ของอะไรครับถ้าเป็นอะไร
อันนี้จะเป็นโคนี่
โคนี่
ครับแล้วก็สปริงเอนาย
ครับผม อืม อ๋อ
แต่ แวนตอนนี้ก็กำลังนิยมเพราะว่า
ครับ
รถหนักก็
โหภายในสวยมาก <laughs> ถ่ายจากข้างในได้โอ้โหสวยมากเลย สี่
อันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้า
หนึ่งสองสาม อืม
เดิมเป็นรถผม ทำแล้วก็ขายให้ลูกค้าลูกค้ากลับมาเติมของ
แต่ว่า
มาเติมพวกนี้มาเติมของ
ไฟใช่ไหมครับ
ลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้ามาเห็นก่อนแล้วก็เลยหาให้คันหนึ่งเขาก็เลยมาให้ซื้อให้แล้วก็เป็นคนลพบุรีครับคนนี้นี่เขาก็เลยให้ทำให้
อืม ให้ทำให้ครับ
ใช่ก็ใช้
อืม
บางทีเขาก็ไม่ได้เอากลับบ้านเขาเวลาเขาก็มาจอดรถแล้วก็เอามาขับ
เขาขับ <laughs> เป็นแค่ความสุข
ใช่ใช่ใช่
ความสุข
คือราคามันลงมาจับต้องได้อย่างสมัยก่อนมันป้ายแดงอ่ะคันหนึ่งมันตก2 ล้านกว่าเกือบ 3 ล้านใช่ไหมครับตอนนี้มันเหลือแค่
อ่าครับผม
คันหลักแสนใช่มันก็เหลือมัน
หลักแสนครับผม
support จิตใจอยากจะขับอะไรเงี้ยได้ขับเบนซ์ในราคา200,000 บาท
แต่ทำอาจจะเกิน <laughs> เกินราคารถ
แต่ผมมองงี้ครับอันนี้แชร์ประสบการณ์คือ ถ้าเราคิดถึงตอนที่มันราคารถใหม่อ่ะ คนทำเขาจะยอมรับได้แต่ถ้าเรามาซื้อในราคาตอนนี้ราคา100,000 200,000
ครับผม
ถ้ามาทำ200,000รับไม่ไหว เพราะมันกลายเป็นคนที่เจอราคาตอนนี้แต่ถ้าเป็นคนยุคนั้นเนี่ยที่เขาเคยเจอราคานั้นมาแล้วเนี่ยเขาบอกไม่แพง
สบายอ๋ออันนี้เครื่องกี่ลิตรครับ
เครื่องเป็น M110 ครับ
M110
2008
2008
เบนซ์จะใช้เครื่องรวมกันแบบเหมือนกับ สหกรณ์นะครับ
แชร์
เครื่องรุ่นนี้ก็ไปอยู่ในรุ่นนู้นก็มี
อืม
ครับประมาณนั้น มันก็จะมีอะไรที่สามารถที่จะ swap กันได้
ก็ได้
ครับใช่พวกอะไรเครื่องยนต์อะไรพวกเนี้ย
ครับผม อืม
นี่ก็มาทำนี่ก็ทำไปเกือบจะเสร็จแล้วครับเหลืออีกนิดหน่อย
เกิดสมบูรณ์
ก็เก็บงานห้องเครื่อง ส่วนคันหลังเป็นรถผมเอง
ฮะแน่นอนผมคิด <laughs> ผมคิดแล้วว่าต้องเป็นรถคนเก่ง
ครับก็จะเป็นคือ จริงๆผม จะเป็นแบบลักษณะว่าเราอยากทำที่แบบว่า สไตล์ของเราอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเครื่องเบนซ์เหมือนกัน เป็นเครื่อง124
ลองสิ
ก็จะทำแบบเปลี่ยนภายนงภายใน อันนี้ก็เป็นพวกตกแต่งหมดซันรูฟอะไรพวกนี้ครับช่วงล่างทำหมด
อนาคตคิดจะปล่อยไหมครับ <laughs> ถามไว้ก่อนเลย ถามไว้ก่อนเลย
เปิดชมได้ครับ
โอ้ ถึงว่าเอาเกียร์ธรรมดาด้วย เกียร์ธรรมดา
จะเป็นอารมณ์แบบซิ่งๆหน่อย มันไม่ใช่เบนซ์ที่ดูเรียบร้อยหรือดูเขาจะบอกว่าเบนซ์จะดูแก่อะไรเงี้ยแต่คันนี้จะทำให้มันแบบ วัยรุ่น
วัยรุ่นเลย
แรงครับแรงเลย
อืม สวย ไหนโอ้โห แน่นอนมาก
เครื่องผมไม่ได้ล้างไม่ได้เตรียมตัว
ไม่เป็นไรครับ แบบว่าแค่พาชมก็ดีใจแล้วครับ
น่าจะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
มันก็จะดูอารมณ์แบบ มันจะไม่เหมือนเครื่องเบนซ์เท่าไหร่
อืม
เราก็ทำแบบสไตล์ที่เราชอบเลย รถแบบจริงๆเนี่ยมีคนเรียกผมช่างนะผมบอกผมไม่ใช่ช่าง ผมเป็นคนทำรถ แต่ผมบอกให้ช่างทำให้ผมได้แต่มันจะต่างกันถ้าเป็นช่างโดยตรงเนี่ยเขาจะไม่ได้รักรถ
อ่ะ
เขาจะทำเพราะเป็นอาชีพ
ซ่อม
ใช่ครับ
ซ่อมก็คือจบ
ใช่เขาจะทำเป็นอาชีพเราจะทำจากความที่เราชอบรถ เราก็เหมือนจิตวิญญาณของคนที่เป็นเจ้าของรถ พอเราทำรถเราก็ไปลองเองเราก็จะรู้ว่าเอ้ยอันไม่ดีเรากลับมาบอก แต่ช่างเขาจะไม่ได้ลองรถเอง
อืม
นะครับมันจะคนละ feel กับการขับของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ว่าเอารถลูกค้าไปกระหน่ำเลยแต่ว่าเราขับปกติแล้วเฮ้ยมันไม่ดีต้องเปลี่ยนต้องทำอะไร นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น concept แบบนั้น
ได้ครับขอบคุณมากคุณเก่งมากๆเลยที่ให้ความรู้ยังไงฝากไว้ด้วย <laughs> ครับผม
ได้ ครับ ครับยินดี ได้ยินดีครับยินดี
ฝากไว้ด้วยนะครับผม